วันนี้วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันตรุษรายออีดินอัฏฮานะคะ ซึ่งจุฬาราชมนตรีได้กำหนดได้ประกาศประกาศกำหนดให้วันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นวันตรุษอีดินอัฏฮาแล้วนะคะ พามาชมบรรยากาศซื้อขายที่ตลาดสดเช้าของเมืองยะลานะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าตลาดสดนะคะ ตลาดสดยะลาจะอยู่ในเขตที่ดินรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลานะคะ เมืองยะลาจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือมีทางพาดรถไฟพาดผ่านใจกลางเมืองยะลานะคะ อยู่ในย่านการค้าชุมชนตลาดสด การมาเที่ยวเมืองยะลาจะไม่ลำบากเลยพอลงจากรถไฟก็คือจะอยู่ติดกับคิวรถแท็กซี่ คิวรถสองแถว คิวรถเมล์นะคะ คิวรถตู้การเดินทางไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ก็คือตลาดเก่า ตลาดเก่าเมืองยะลานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมอาศัยอยู่ ส่วนฝั่งโน้น วัฒนธรรมอย่างหนึ่งในการเทศกาลวันตรุษรายอนะคะ ก็คือจะมีการขายขนมจีนละแซ ละซอ แล้วก็ตูปะ แล้วก็ซามานะคะ ซึ่งพี่น้องมุสลิมจะมาซื้อไว้ต้อนรับพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนในวันตรุษรายออีดินนะคะ หรือวันตรุษรายออีดินฟิตรีนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นน้ำแกงน้ำยาของขนมจีนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำแกงของละแซ มันจะต่างกันตรงไหน คือมันไม่ใส่เครื่องแกงเหรอคะ
อ่าอันนี้ไม่เผ็ดค่ะอันนี้เผ็ด
อ๋อ ถ้าน้ำแกงน้ำยามันจะเผ็ด แต่น้ำแกงของละแซละละแซละซอจะไม่เผ็ดนะคะ คือถ้าจะกินเผ็ดก็ไปใส่พริกน้ำส้มต่างหากใช่ไหม
อันนี้เผ็ดค่ะอันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด
เออ
ร้อยยี่สิบห้าบาทราคากันนะราคายี่สิบห้าราคาสามสิบ
อันนี้คือละแซนะคะ อันนี้คือขนมจีน อันนู้นคือละซอเส้นจะใหญ่กว่านะคะ เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ ละซอ ละซอคือเส้นจะใหญ่กว่า แต่ขนมจีนเส้นจะเล็กกว่านะคะ อันนี้คือเอาอันนี้นิดนึงได้ไหมเริ่มต้นสิบบาท
ตัวนี้
อันนี้คือละแซนะคะ
เครื่องได้
ขายกันหลายเจ้านะคะ แล้วแต่คนจะชอบ ข้างหน้าคือสะพานดำนะคะ แลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของเมืองยะลาที่ผู้คนชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ มีเสน่ห์ไม่แพ้สะพานเมืองกาญนะคะ รถเริ่มซ้อนสองกันแล้วนะคะ แต่จราจรปล่อยเป็นกรณีพิเศษนะคะ ไม่มาออกใบสั่งกัน ช่วงหัวตลาดเนี่ยนะคะ จะมีคนเอาขนมจีนละแซละซอ มาขายกันเยอะนะคะ แต่เปรียบเทียบจำนวนแม่ค้าที่ขาย ขนมจีนละแซละซอตูปะในเทศกาลวันตรุษ รายออีดินนาทานี้ก็คือ น้อยกว่า แม่ค้าจะน้อยกว่าตอนวันตรุษรายออีดินฟิตรีนะคะ น้อยกว่าหลายเจ้าเลย เพราะช่วงนี้ก็คือ การค้าเงียบได้ว่าเงียบกันทั้งประเทศนะคะ เท่าที่ฟังบ่นกันมา ปิดร้านเซ้งร้านกันเป็นแถว ในยะลาก็เช่นกันนะคะ ไม่ต่างกัน ขนมจีนละแซละซอพวกนี้ก็คือไว้ข้ามวันแล้วมันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ มันจะเสียแล้วพรุ่งนี้เป็นวันตรุษก็จะไม่มีใครมาซื้อขายกันนะคะ อันนี้คือข้าวหมากนะคะ ข้าวหมากเขาจะห่อกับใบตองนะคะ ขายห่อเท่าไหร่คะเนี่ย
พอสามบาทเองค่ะ
ห่อละสามบาทเองนะคะ ข้าวหมาก ก็ซื้อไว้ต้อนรับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่จะมาเยี่ยมในวันตรุษรายออีดินทัตาพรุ่งนี้นะคะ แม่ค้าคนนี้รู้สึกถ่ายติดทุกทุกเทศกาลเลยเรามาถ่ายเราจำหน้าได้แล้วเวลาเราไปเรียกลูก <laughs> จำได้แล้ว อ่าตูปะเขามีทำข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวขาว ขายเป็นลูกใช่ไหมคะ ลูกละห้า
ห้าบาทจ้า
ลูกละห้าบาท อ๋อกิโลละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ขายข้าวหมากเช่นกันนะคะ ขายข้าวต้มมัดด้วย
ร้อนนะจ๊ะคนไทยเต้
ในกระมังนั้นคือข้าวหมากนะคะ แล้วก็ตูปะนะคะ อันนี้ก็ขาย ส่วนใหญ่ก็จะขายราคาเท่ากันนะคะ อยู่ที่รสชาติว่าชอบของใคร ข้าวหมากห่อละสามบาท ตูปะลูกละห้าบาทนะคะ ข้างในก็จะขายผลไม้กันนะคะ ส่วนใหญ่